ก็เป็นคนบาปพระบิดาเจ้าข้าและบรรพบุรุษของเราก็ได้ทำบาปและความบาปนั้นก็ได้ตกมาถึงชีวิตของเราฝ่ายเนื้อหนังนี้พระองค์เจ้าข้าแต่เมื่อเราเข้ามาหาพระองค์ให้เราที่จะยอมจำนนต่อพระองค์และเดินกับพระองค์และสารภาพบาปผิดต่อพระองค์และพระองค์จะอภัยโทษบาปทั้งสิ้นให้กับชีวิตของเราและพระองค์ทรงเริ่มต้นด้วยการดีในชีวิตของเราพระองค์ทรงก่อการดีในชีวิตของเราพระองค์ก็จะทรงทำทุกสิ่งให้สำเร็จในชีวิตของเราแต่เราต้องเชื่อฟังพระองค์แต่เราต้องเดินกับพระองค์เราต้องหนักแน่นกับพระองค์และเราต้องยอมกับพระองค์จริงๆให้เราทั้งหลายที่จะไม่ดื้อให้เราทั้งหลายที่จะเชื่อฟังพระองค์และถ่อมใจลงไปกับพระองค์เดินกับพระองค์และขอพระองค์ทรงโปรดเมตตานำพาชีวิตของเรา ชำระเราชำระจิตใจของเราขอให้ใจของเรานี้จะไม่เป็นใจหินแต่ให้ใจของเรานี้จะเป็นใจเนื้อที่จะยอมให้พระองค์ได้ในทุกๆเรื่องที่เราจะไม่ หันหลังให้กับพระองค์แต่ในแต่ละวันที่เราจะเชื่อและวางใจในพระองค์ขอพระเจ้าทรงประทานสติปัญญาประทานเรี่ยวแรงพระองค์เจ้าข้าในชีวิตของเราขอพระองค์ทรงชูใจของเราพระองค์เจ้าข้าให้ใจของเราที่จะหนักแน่นมั่นคงและเดินติดตามพระองค์ให้เราทั้งหลายที่จะมีชัยชนะร่วมไปกับพระองค์ในแต่ละวันที่เราตื่นขึ้นมาทุกลมหายใจของเราทุกย่างเท้าของเราวันต่อวันขอพระองค์ทรงเมตตาและขอพระองค์ทรงอยู่กับเราด้วยพระบิดาเจ้าข้า และให้เราทุกคน ที่จะหนักแน่นมั่นคงแล้วก็เดินกับพระองค์ไม่ว่าเราจะเจอปัญหาเจอ วิกฤตใดๆแม้ว่าทางนั้นจะตันแต่ให้เราที่จะอธิษฐานคุกเข่าอธิษฐานและร้องทูลต่อพระองค์ให้เรามอบปัญหาของเราไว้กับพระองค์ให้พระองค์ทรงเป็นทางออกและทางนั้นและเป็นทางเดียวที่เราจะได้อยู่กับพระองค์ในแต่ละวันและขอให้เราที่จะ มีชัยชนะไปกับพระองค์เมื่อถึงวันนั้น วันที่พระองค์จะทรงมารับเรากลับไปพระบิดาเจ้าข้าเพราะว่าเราทุกคนที่อยู่ที่นี่ที่เราจะไม่หลงตัวเองว่าเราเกิดมาทำอะไรเกิดมาเพื่ออะไรเกิดมาเพื่อมีชีวิตแล้วก็ตายอันนี้พระองค์เจ้าข้าไร้ประโยชน์พระองค์เจ้าข้าแต่ให้ทุกคนที่เราเกิดมาเราจะรู้หนทางโดยสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าว่าเรามาเพื่อพระเจ้ามาเพื่อแสวงหาพระองค์เมื่อวันสุดท้ายที่เราได้ สิ้นใจไปนั้นให้เราได้ไปกับพระองค์ที่เราจะไม่ตกอยู่ในบึงไฟนรกแต่ให้เราที่จะบากบั่นมานะและอดทนเพื่อวันนั้นที่เราจะได้ไปกับพระองค์ที่พระองค์จะจัดเตรียมสิ่งดีๆไว้ในวันข้างหน้าในโลกหน้าเพราะโลกนี้เป็นโลกแห่งความบาปเป็นโลกแห่งความมืดเป็นโลกแห่งการชิงดีชิงเด่นกลั่นแกล้งริษยาเพราะว่าโลกแห่งความบาปแต่เมื่อเราได้วางใจในพระองค์ให้เราติดตามพระองค์ให้เราหลุดพ้นจากทุกสิ่งนั้นเพื่อเราจะเป็น ผู้ที่บริสุทธิ์ในสายพระเนตรของพระองค์ให้ที่จะเราจะให้ชีวิตของเราจิตวิญญาณของเราที่จะเติบโตในทางของพระองค์แล้วก็เรียนรู้มาจากพระองค์เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าและองค์พระเยซูคริสต์พระองค์ทรงเป็นความรักและพระองค์ทรงเป็น ผู้เลี้ยงพระองค์ทรงเลี้ยงเราทุกคนเราเป็นลูกแกะของพระองค์ให้เราที่จะฟังเสียงพระองค์ได้อย่างชัดเจนฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าลูกขออธิษฐานฝากห่วงอธิษฐานนี้ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมนอธิษฐานต่อมาอธิษฐานเผื่อกำลังเผื่อชีวิตของเราในแต่ละวันที่เราเดินติดตามกับพระองค์ที่เราจะไม่หลงหายแต่ให้เราที่จะสัตย์ซื่อกับพระองค์ สาธุการแด่พระเจ้าพระผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดสรรเสริญพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเราพระองค์ผู้ทรงชอบธรรมและพระองค์ทรงยิ่งใหญ่และทุกสิ่งพระองค์ทรง อยู่เหนือพระบิดาเจ้าข้าทุกสิ่งในโลกใบนี้พระองค์เจ้าข้าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงเป็นเจ้าของแม้แต่ชีวิตของเราทุกคนที่อยู่ที่นี่เราก็เป็นคนของพระองค์ที่พระองค์ทรงเลือกสรรไว้พระบิดาเจ้าข้าอธิษฐานเผื่อพระองค์เจ้าข้าชีวิตของเราทุกคนที่อยู่ที่นี่ผู้ที่เชื่อผู้ที่เดินและผู้ที่ติดตามพระองค์ก็ขอพระองค์ทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองเราพระองค์เจ้าข้าที่เราจะไม่หลงเจิ่นออกจากทางของพระองค์ที่เราจะไม่หันหลังกลับที่เราจะไปกราบไหว้พระองค์เจ้าข้าหรือรูปเคารพสิ่งใดพระองค์เจ้าข้าที่จะไปยึดถือนั้นพระองค์เจ้าข้าแต่ให้เราที่จะอยู่ในกรอบของพระองค์ขอพระองค์ทรงตีกรอบให้เราวางไว้พระองค์เจ้าข้าเพื่อเราจะไม่หลงออกจากทางและไปทำความผิดบาปพระบิดาเจ้าข้าและขอพระเจ้าทรงประทานสติปัญญาให้กับเราพระองค์เจ้าข้าเพื่อเราจะไม่ล้มในบาปเพื่ออวัยวะในร่างกายของเรานั้นที่จะไม่ให้มารนั้นหยิบยืมไปใช้พระบิดาเจ้าข้าแต่ให้ทุกสิ่งที่เรามีอยู่เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าขอพระองค์ทรงอยู่ในชีวิตของเราขอพระเกียรติพระสิริของพระองค์ก็อยู่เหนือชีวิตของเราพระบิดาเจ้าข้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอพระองค์ทรงประทานกำลังเรี่ยวแรงและสันติสุขขอพระองค์ทรงประทาน ใจพระองค์เจ้าข้าที่หนักแน่นและใจที่จะปรารถนาแต่พระองค์เพียงผู้เดียวฮาเลลูยาและขอให้เราที่จะมีสติปัญญาที่จะเข้าถึงพระองค์เจ้าข้าเข้าถึงพระคำของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าที่เราจะไม่ อ่านพระคำของพระองค์และก็ผ่านเลยไปพระองค์เจ้าข้าแต่ให้ได้ให้ชีวิตของเราให้สติปัญญาของเราที่จะเข้าลึกเข้าไปพระองค์เจ้าข้าให้พระคำของพระองค์นั้นจะแตกฉานในชีวิตของเราเพื่อชีวิตของเรานั้นจะจำเริญขึ้นพระบิดาเจ้าข้าแม้ว่าเราอยู่กับพระเจ้ามานานแล้วพระองค์เจ้าข้าก็ขอให้เราพระองค์เจ้าข้าที่จะไม่เป็นเด็กฝ่ายวิญญาณพระองค์เจ้าข้าไม่เป็นเฒ่าทารกพระองค์เจ้าข้าแต่ให้เราที่จะเข้าใจพระคำของพระองค์และให้ชีวิตของเราจะจำเริญขึ้นพระองค์เจ้าข้าและขอพระเจ้าทรงอวยพรหน้าที่การงานของเราที่เรามีอยู่ในชีวิตของเราพระองค์เจ้าข้าก็ขอพระเจ้าทรงอวยพรธุรกิจหน้าที่การงานของเราและทุกสิ่งที่เรามีเราฝากไว้กับพระองค์ขอพระองค์ทรงปกป้องคุ้มครองและขอพระองค์ทรงอวยพรในชีวิตของเราและเติมเต็มในสิ่งที่จำเป็นและขา อยู่ในชีวิตของเรา เพราะแต่ละวันเราก็ไม่ได้วางใจในตัวเอง แต่เราวางใจในพระเจ้า เราไม่ได้พึ่งกำลังของเรา แต่เราพึ่งพระเจ้า พระบิดาเจ้าข้า ขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือเราทุกคนด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้า แม้สติปัญญาของเรานั้นยังเล็กน้อยอยู่ แต่ขอให้พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้เปี่ยมล้นด้วยสติปัญญานั้น พระองค์เจ้าข้าที่จะเข้ามาอยู่ในจิตใจของเรา พระองค์เจ้าข้า และขอให้ใจของเราที่จะเปิดออก ให้ใจของเราที่จะไม่เป็นใจหิน ให้ใจของเรานั้นที่จะยอมรับพระองค์ พระบิดาเจ้าข้า ให้เป็นลูกรักของพระองค์ ลูกขอฝากมอบพี่น้องทุกคนไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ ในพระนามพระเยซู อาเมน และอธิษฐานต่อมา อธิษฐานเผื่อคริสตจักรของเรา ขอพระเจ้าทรงอยู่ที่นี่ อยู่ในคริสตจักรของพระองค์ และขอพระเจ้าทรงนำพาและอวยพร พระองค์เจ้าข้าพี่น้องทุกคนที่อยู่ที่นี่ที่จะเป็นแสงสว่าง พระองค์เจ้าข้าเป็นเกลือ พระองค์เจ้าข้าเป็นอุปกรณ์ เป็นภาชนะที่พระองค์จะใช้การ พระบิดาเจ้าข้า ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า อธิษฐานเผื่อคริสตจักรที่พระองค์ทรงตั้งไว้ที่นี่ พระองค์เจ้าข้าและทุกสิ่งคริสตจักรของพระองค์นี้ พระองค์เจ้าข้าพระนิเวศของพระองค์ที่สร้างขึ้นมา พระองค์เจ้าข้าเพื่อเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์นั้น แต่ยังขาดผู้คนอยู่ ก็ขอพระเจ้าทรงจัดสรรจัดเตรียมบุคลากรของพระองค์ พระบิดาเจ้าข้า ทุกคนพระองค์เจ้าข้าไม่ว่าจะอยู่ในชุมชนที่เราอยู่พระองค์เจ้าข้าไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านของเรา ไม่ว่าชุมชนที่อยู่ในละแวกนี้พระองค์เจ้าข้าแต่ขอให้ข่าวประเสริฐของพระองค์นั้นจะผ่านชีวิตของเราทุกคนที่เรามาเชื่อและติดตามพระองค์นี้ที่เราจะเป็นแสงสว่างเป็นเกลือพระบิดาเจ้าข้าที่เราจะกล้าพูดเรื่องข่าวประเสริฐขององค์พระเยซู พระผู้ช่วยให้รอดพระผู้เสด็จมา และขอให้เพื่อนบ้านของเราที่จะมองเห็นชีวิตของเรานั้น มองเห็น พระเจ้าพระองค์เจ้าข้ามองเห็นองค์พระเยซูในชีวิตของเรา เพื่อที่เขาจะได้มาหาพระองค์พระบิดาเจ้าข้าแล้วก็ขอให้ทุกคนพระองค์เจ้าข้าที่จะยอมกับพระเจ้าจริงๆ ที่เราจะไม่ไปทำผิดทำบาปหรือดื้อกับพระองค์ แล้วให้คนอื่นที่เขามองเห็นแล้วเขาจะดูหมิ่นเกียรติของพระองค์ แต่ให้ทุกคนที่เขาจะยอมรับว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าของเราผู้ทรงยิ่งใหญ่ ผู้ทรงเปี่ยมล้นด้วยฤทธานุภาพนั้น ให้เขาได้เห็นพระองค์เจ้าข้าเพื่อเขาจะได้จะกลับใจและมาหาพระองค์ผ่านชีวิตของเรา ลูกขอฝากพี่น้องไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ และไม่ว่าจะแล้วก็ข่าวประเสริฐพระองค์เจ้าข้าที่จะผ่านปากของเรา แล้วก็คริสตจักรของพระองค์ที่อยู่ที่นี่ขอให้มีผู้คนที่จะหลั่งไหลเข้ามาด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ลูกขอฝากมอบคำอธิษฐานนี้ไว้กับพระองค์ ในพระนามพระเยซู อาเมน อธิษฐานต่อมา อธิษฐานเผื่อการนมัสการพระเจ้า อธิษฐานเผื่อการฟังพระวจนะคำของพระองค์ อธิษฐานเผื่อการที่เราจะขอบคุณพระองค์และอธิษฐานเป็นพิเศษก็คืออธิษฐานการ มีผู้ที่จะ มีภาระใจที่จะขึ้นไป เป็นผู้นำในการนมัสการพระเจ้า ทีมงานนักร้องนักดนตรีเพราะว่าตอนนี้ก็ยังขาดอยู่ก็ขอพระเจ้าทรงเมตตานำผู้คนนั้นเข้ามาด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าเพราะว่าคริสตจักรนี้ยังไม่สมบูรณ์แบบสาธุการแด่พระเจ้าพระผู้ยิ่งยิ่งสูงสุดสรรเสริญพระเจ้าโอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าคริสตจักรของพระองค์ที่พระองค์ทรงตั้งไว้ที่พระองค์ทรงเลือกสรรไว้ที่อยู่ที่นี่ก็ยังไม่สมบูรณ์แบบพระองค์เจ้าข้ายังขาดบุคลากรของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรงจัดสรรจัดเตรียมพระองค์เจ้าข้าผู้ที่มีฝีมือพระองค์เจ้าข้าไม่ว่าจะเป็นนักร้องนักกีตาร์มือกลองมือเบสพระองค์เจ้าข้านักดนตรีและผู้นำพระองค์เจ้าข้าในการนมัสการพระเจ้าที่ผู้ที่มีภาระใจที่เขาจะลุกขึ้นเพื่อรับใช้พระองค์เพื่อเขาจะไม่ขาดพระพรที่มาจากพระเจ้าเพื่อเขาจะเป็นคนที่พระองค์ทรงใช้การพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงจัดสรรจัดเตรียมและนำมาด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าเพื่อให้ทุกสิ่งที่จะลงตัวและให้เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าและขอพระองค์ที่จะพอพระทัยพระองค์เจ้าข้าในชีวิตของเราขอพระองค์ทรงจัดสรรจัดเตรียมด้วยเถิดลูกขอฝากมอบคำอธิษฐานนี้พระองค์เจ้าข้าไว้เป็นพิเศษพระองค์เจ้าข้าและลูกก็เชื่อว่าสักวันหนึ่งพระองค์เจ้าข้าคริสตจักรแห่งนี้พระองค์เจ้าข้าจะสมบูรณ์และพระองค์จะได้รับเกียรติพระองค์เจ้าข้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยาและไม่ว่าจะเป็นการนมัสการพระเจ้าที่เราทั้งหลายจะนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงในชีวิตของเราทุกสิ่งที่เรามีแม้แต่ปากของเรามือของเราร่างกายของเราอวัยวะทุกส่วนพระองค์เจ้าข้าที่เราจะนมัสการพระเจ้าให้เป็นที่พอพระทัยของพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าและไม่ว่าจะเป็นการฟังพระวจนะคำของพระองค์ก็ขอพระเจ้าทรงประทานสติปัญญาให้กับเราพระองค์เจ้าข้าให้ตาใจของเราเปิดออกพระองค์เจ้าข้าเพื่อเราจะได้เห็นพระเจ้าเพื่อเราจะได้ฟังเสียงพระเจ้าเพื่อให้พระคำนั้นพระองค์เจ้าข้าที่จะตรัสผ่านผู้นำนั้นพระองค์เจ้าข้าจะเข้าถึง จิตใจของเราพระองค์เจ้าข้าที่ชีวิตของเราจะได้เอาพระคำของพระองค์นั้นไปใช้พระองค์เจ้าข้าในแต่ละวันเพื่อ ต่อสู้กับพญามารพระองค์เจ้าข้าเพราะมารมันมาเพื่อลักฆ่าและทำลายและมันก็ทำงานของมันทุกๆวันมันไม่ได้ทำแต่กับ มนุษย์ที่ไม่รู้จักกับพระเจ้าแต่มันก็ทำกับลูกของพระองค์ที่เป็นคริสเตียนเหมือนกันผู้ที่เชื่อพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงประทานกำลังด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าประทานเรี่ยวแรงด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าที่เราจะมีชัยชนะและขอให้พระคำนั้นพระองค์เจ้าข้าที่จะผ่านเข้ามานั้นพระองค์เจ้าข้าที่จะเป็น อุปกรณ์พระองค์เจ้าข้าเป็นยุทโธปกรณ์พระองค์เจ้าข้าเป็นอาวุธเป็นศาสตราวุธในแต่ละวันที่เราจะมีชัยชนะไปกับพระองค์พระบิดาเจ้าข้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าและ สุดท้ ที่เราจะขอบพระคุณพระองค์ขอบพระคุณที่เรายังมีชีวิตอยู่มีลมหายใจอยู่ขอบพระคุณที่เราได้เป็นลูกของพระองค์และขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเลือกเราและพระองค์ทรงเรียกเราและขอบพระคุณที่เรามีกันและกันทุกคนที่อยู่ที่นี่พระบิดาเจ้าข้าเราจะเป็นอวัยวะต่อกันและกันพระองค์เจ้าข้าและเราจะหนุนใจกันพระองค์เจ้าข้าเราจะเดินไปด้วยกันพระองค์เจ้าข้าเพื่อเป้าหมายที่พระองค์ทรงตั้งไว้และในวันสุดท้ายที่เราจะได้ไปหาพระองค์นั้นเราจะไม่ขาดคนใดคนหนึ่งพระองค์เจ้าข้าแต่เราจะไปด้วยกันทุกคนพระบิดาเจ้าข้าฮาเลลูยาขอบพระคุณพระเจ้าอธิษฐานพระองค์เจ้าข้า ทุกสิ่งพระองค์เจ้าข้าและขอพระเกียรติพระสิรินั้นจงมีแด่พระเจ้าและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเม
อาเมนขอบคุณพระเจ้าค่ะ
น อาเม น
ในช่วงเวลาต่อไปนะคะ เรามีผู้ที่จะมาแบ่งปันพระวจนะนะคะ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับป้าออนด้วยกันค่ะ